สวัสดีครับ วันนี้กับผมนายพงศกร เพ็งจันทร์ รหัส หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ สาขาวิชาพลังงานไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กันนะครับ พระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ จะแบ่งพระราชกฤษฎีกาออกมาเป็นสองส่วนนะครับ คือพระราชกฤษฎีกากำหนดโรงงานควบคุม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ออกความตามในมาตรา แปด และพระราชกฤษฎีกากำหนดอาคารควบคุม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ออกตามความในมาตรา สิบแปด นะครับ พระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสี่ สองร้อยห้าสิบ มีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และแบ่งกฎกระทรวงออกได้เป็นสี่ฉบับนะครับ คือกฎกระทรวงกำหนดผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ออกความในตามมาตรา เก้า วงเล็บสอง และยี่สิบ และมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง และกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการพลังงาน ออกตามความในมาตรา เก้า วงเล็บหนึ่ง และมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง และกฎกระทรวงกำหนดคุณสมบัติผู้ตรวจสอบพลังงาน ออกตามความในมาตรา สี่สิบแปดทับหนึ่ง และกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐาน หลักเกณฑ์ และวิธีการออกแบบอาคาร เพื่อการอนุรักษ์พลังงานออกตามความในมาตรา สิบเก้า นะครับ แล้วก็อันนี้คือโครงสร้างกฎหมายอนุรักษ์พลังงานในส่วนของอาคารควบคุมนะครับ คือจะมีพรบพระราชกิจพระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บังคับใช้เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็คือจะมีพระราชกฤษฎีกากำหนดอาคารควบคุม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และกฎกระทรวงสำหรับอาคารควบคุมนะครับ จะแบ่งได้เป็น สาม ส่วนนะครับ คือมาตรฐานการอนุรักษ์พลังงาน บันทึกและส่งข้อมูลการใช้อนุรักษ์พลังงาน กำหนดเป้าหมายและแผนการอนุรักษ์พลังงาน คือสุดท้ายก็คือจะทำตามประกาศของกระทรวงนะครับ ก็คือข้อกำหนดการเป็นอาคารควบคุมนะครับ คือพระราชกฤษฎีกากำหนดอาคารควบคุม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้กำหนดให้อาคารที่มีลักษณะเป็นอาคารหลังเดี่ยว หรือหลายหลายหลังภายใต้เลขที่บ้านเดียวกัน ที่มีการใช้พลังงานดังต่อไปนี้ เป็นอาคารควบคุม หนึ่ง ได้รับการได้รับอนุมัติจากผู้จำหน่าย ให้ใช้ให้ใช้เครื่องไฟเครื่องวัดไฟ หรือติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าชุดเดียว หรือหลายชุดรวมกัน มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลโวลต์แอมแปร์ขึ้นไป สอง มีการใช้ มีการใช้ไฟฟ้าจากระบบของผู้จำหน่ายความร้อนจากไอน้ำจากผู้จำหน่ายหรือพลังงานสิ้นเปลืองอื่น จากผู้จำหน่ายหรือของตนเองอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีที่ผ่านมา มีปริมาณพลังมีปริมาณพลังงานทั้งหมดเทียบเท่าพลังงานไฟฟ้าตั้งแต่ ยี่สิบ ล้านเมกะจูลขึ้นไป พระราชกฤษฎีกากำหนดอาคารควบคุม พอศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มาตรา สาม ใช้บังคับกับอาคารที่มีขนาดเครื่องวัด หนึ่งพัน กิโลวัตต์ขึ้นไป หม้อแปลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลโวลต์แอมป์ขึ้นไป แล้วก็การใช้รวมคือ ยี่สิบ เมกะจูลต่อปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาตรา สี่ คือกำหนดวิธีการคำนวณปริมาณการใช้พลังงานรวมเทียบเท่าพลังงานไฟฟ้า ตัววัดคือ หนึ่ง ขนาดเครื่องวัดต่อ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลวัตต์ ขนาดของหม้อแปลงคือ สามพัน สามพันห้าร้อย สาม สามสิบ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์แอมป์ สาม การใช้พลังงานรวม หกสิบ ถึง สองร้อย ล้านเมกะจูลต่อปี อันนี้คือการอนุรักษ์พลังงานในอาคารนะครับ คือมาตรา สิบเจ็ด การอนุรักษ์พลังงานในอาคาร ได้แก่การดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลดความร้อนจากแสงอาทิตย์ สอง การปรับอุณหภูมิภายในอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การใช้วัสดุก่อสร้างที่ช่วยอนุรักษ์พลังงาน สี่ การใช้แสงสว่างอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การใช้และติดตั้งเครื่องจักรที่ก่อให้เกิดการอนุรักษ์พลังงาน หก การใช้ระบบควบคุมการทำงานของเครื่องจักรและอุปกรณ์ เจ็ด การอนุรักษ์พลังงานโดยวิธีอื่นตามกฎกระทรวง มาตรา สิบแปด การกำหนดอาคารประเภท ขนาด ปริมาณการใช้พลังงาน และวิธีการใช้พลังงานอย่างใด เป็นอาคารควบคุม ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา การอนุรักษ์พลังงานในอาคารต่อนะครับ คือมาตราที่ สิบเก้า กำหนดประเภทหรือขนาดอาคาร กำหนดมาตรฐานหลักเกณฑ์ และวิธีการในการออกแบบอาคาร มาตรา ยี่สิบ ในการออกกฎกระทรวงตามมาตรา สิบเก้า ถ้าคณะกรรมการที่เห็นชอบให้ถือว่ากระทรวงดังกล่าวมีผลเสมือนเป็นกฎกระทรวงตามมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติอาคารการควบคุมอาคาร มาตรา ยี่สิบเอ็ด กำหนดมาตรฐาน หลักเกณฑ์ และวิธีการจัดการพลังงาน ให้เจ้าของอาคารควบคุม ต้องปฏิบัติ กำหนดให้เจ้าของอาคารควบคุม ต้องมี ต้องจัดให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ประจำอาคารควบคุม ข้อกำหนดการเป็น โรงงานควบคุมนะครับ ตามพระราชตามพระราชกฤษฎีกากำหนดโรงงานควบคุม พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้กำหนดให้โรงงานที่มีลักษณะเป็นโรงงานเดี่ยวหรือหลายโรงงาน ภายใต้เลขที่บ้านเดียวกัน ที่มีการใช้พลังงานในระดับที่แตกต่างกันไป ในแต่ละปีที่จะมีผลบังคับใช้ดังต่อไปนี้ เป็นโรงงานควบคุม หนึ่ง โรงงานควบคุมที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้แก่โรงงาน ที่ได้รับอนุมัติจากผู้จำหน่ายไฟ ให้ใช้เครื่องวัดไฟฟ้า หรือให้ติดตั้งหม้อแปลงชุดเดียวกัน หรือหลายชุดรวมกัน มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์แอมแปร์ขึ้นไป สอง ในโรงงานควบคุมที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้แก่โรงงานตามข้อหนึ่งที่มีขนาดตั้งแต่ สามพัน กิโลวัตต์ แต่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลวัตต์ หรือตั้งแต่ สามพันห้าร้อยสามสิบ กิโลโวลต์แอมแปร์ แต่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์แอมแปร์ หรือโรงงานที่มีปริมาณการใช้พลังงานทั้งหมดเทียบเท่าพลังงานไฟฟ้า ตั้งแต่ หกสิบ ล้านเมกะจูล แต่ไม่ถึง สอง สองร้อย ล้านเมกะจูล ข้อกำหนดการเป็นโรงงานควบคุมต่อนะครับ คือข้อสาม ในโรงงานควบคุมที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้แก่โรงงานตามข้อหนึ่ง ที่มีขนาดตั้งแต่ สองพัน กิโลวัตต์ แต่ไม่ถึง สามพัน กิโลวัตต์ หรือตั้งแต่ สองพันสามร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์แอมแปร์ แต่ไม่ถึง สามพันห้าร้อยสามสิบ กิโลโวลต์แอมแปร์ หรือโรงงานที่มีปริมาณการใช้พลังงานทั้งหมด เทียบเท่าพลังงานไฟฟ้า ตั้งแต่ สี่สิบ ล้านเมกะจูล แต่ไม่ถึง หกสิบ ล้านเมกะจูล สี่ ในโรงงานควบคุมที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศ พศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ได้แก่โรงงานตามข้อหนึ่งที่มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลวัตต์ แต่ไม่ถึง สองพัน กิโลวัตต์ หรือตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลโวลต์แอมแปร์ แต่ไม่ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์แอมแปร์ หรือโรงงานที่มีปริมาณการใช้พลังงานทั้งหมดเทียบเท่าพลังงานไฟฟ้าตั้งแต่ ยี่สิบ ล้านเมกะจูล แต่ไม่ถึง สี่สิบ ล้านเมกะจูล การอนุรักษ์พลังพลังงานในโรงงานนะครับ มาตรา เจ็ด คือการอนุรักษ์พลังงาน ได้แก่การดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง การปรับปรุงประสิทธิภาพการเผาไหม้เชื้อเพลิง สอง การป้องกันการสูญเสียพลังงาน สาม การดำเนินการนำพลังงานที่เหลือใช้ แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ สี่ การเปลี่ยนไปใช้พลังงานอีกประเภทหนึ่ง ห้า การปรับปรุงการใช้ไฟฟ้า ด้วยวิธีการปรับตัวประกอบกำลังไฟฟ้า การลดความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงสุด หก การใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่มีมีประสิทธิภาพสูง ตลอดจนระบบควบคุมการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พลังงาน เจ็ด การอนุรักษ์พลังงานโดยวิธีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง การอนุรักษ์พลังงานในโรงงานต่อนะครับ มาตรา แปด คือการกำหนดโรงงานประเภทใดประเภทขนาด ปริมาณการใช้พลังงาน หรือวิธีการใช้พลังงานอย่างใดอย่างอย่างใดให้เป็นโรงงานควบคุม ให้ตาให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกา มาตรา เก้า เพื่อประโยชน์ในการอนุรักษ์พลังงานในโรงงานควบคุม ให้รัฐมนตรี โดยคำแนะนำของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ มีอำนาจออกกฎกระทรวงในเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐาน หลักเกณฑ์ และวิธีการจัดการพลังงาน ให้เจ้าของโรงงานควบคุมต้องปฏิบัติ สอง กำหนดให้เจ้าของโรงงานควบคุมต้องจัดให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ประจำโรงงานควบคุมตั้งแต่ละแห่ง ตลอดจนกำหนดคุณสมบัติและหน้าที่ของผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน มาตรา สิบ ในกรณีที่มีเหตุอันสมควร อธิบดีมีอำนาจออกคำสั่งให้เจ้าของโรงงานควบคุมรายใด แจ้งข้อความแจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการใช้พลังงาน เพื่อตรวจสอบให้การอนุรักษ์พลังงานเป็นไปตามมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามมาตรา เก้า และให้เจ้าของโรงงานควบคุมนั้น ปฏิบัติตามภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งนั้น แนวทางการจัดการพลังงานนะครับ คืออ่าหนึ่งคือโรงงาน อาคารควบอาคารควบคุมกำหนด โครงสร้างการจัดการพลังงาน และอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ คือและคณะและคณะทำงานในเรื่องการจัดการพลังงาน สอง ประเมินสถานการณ์การจัดการพลังงานเบื้องต้น สาม กำหนดนโยบายการอนุรักษ์พลังงานและประชาสัมพันธ์ สี่ กลับมาประเมินศักยภาพนะครับ แล้วก็ ห้า การกำหนดมาตรมาตรฐานมาตรการเป้ามาตรการเป้าหมาย หก คือการจัดทำแผนอนุรักษ์พลังงาน เจ็ด คือการดำเนิน งานตามแผนปฏิบัติการ แปด ทบทวนวิเคราะห์แก้ไขข้อบกพร่องของระบบ แล้วกลับมากำหนดนโยบายใหม่ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ใหม่อีกรอบนะครับ ทำวนซ้ำอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็คือ อ่าต่อไปคือว่าด้วยที่ว่าหน้าที่ของเจ้าของโรงงานอาคารควบคุมมาตราเก้าแล้วก็มาตรายี่สิบเอ็ดนะครับ คือจัดให้มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานประจำโรงงาน อาคารควบคุมแต่ละแห่ง โดยมีคุณสมบัติและหน้าที่ เป็นไปตามที่กฎกำหนดในกฎกระทรวง สอง คือ จัดให้มีการจัดการพลังงานในโรงงานอาคารควบคุม ตามมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง คือขั้นตอนการ ดำเนินการ อนุรักษ์พลังงานนะครับ คือกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ คือ ออกกฎ ออกออกกฎคือให้โรงงานอาคารควบคุมที่มีที่มีหน้าที่ปฏิบัติคือ หากหาก โรงงานอาคารนะครับ แจ้ง หากปฏิบัติแต่แจ้ง ข้อมูลเท็จเนี่ยคือบทลงโทษคืออาคือจะ บทลงโทษทางอาญา ปรับหรือจำคุกนะครับ หรือว่า หรือว่าเพิกเฉยไม่ดำเนินการตามพรบก็คือบทลงโทษคือทางอาญาปรับหรือจำคุกนะครับ แล้วก็ หากโรงงานอาคารควบคุม ที่มีหน้าที่ปฏิบัตินะครับ เมื่อพ้นกำหนดสามปี ไม่จัดการพลังงานตามกฎกระทรวงนะครับนะครับ คือเราจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมพิเศษนะครับ ขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ